อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่อง
แต้มเซ็น
ลาลาฮะโอ้โหนี่น่ะเหรอต้นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศต้นหนึ่งขายได้เป็นพันเลยนะเนี่ยอืม เออ แข็งแต่ความแข็งแค่นี้ไม่ขนานามือข้าที่ตัดฟืนมาเป็นสิบปีหรอกเว้ย ขาดสิวะ เออ เออไม่ไม่อุปกรณ์ทำมาหากินของกูเออใครทำขวานตกลงมาในแอ่งน้ำของข้ามึงคือใครเนี่ยเออข้าคือเทพแห่งแอ่งน้ำเจ้ามีอะไรอยากจะให้ข้าช่วยหรือเปล่ามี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 คือข้าทำขวานตกลงไปในแอ่งน้ำของท่านน่ะช่วยงมลงไปเก็บขวานให้ข้าหน่อยสิขวานเงินขวานทองนี่ใช่ขวานของเจ้าหรือเปล่าไม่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 ขวานข้าเป็นแค่ขวานโง่ๆธรรมดาเท่านั้นน่ะ โอ้เจ้าที่ช่างเป็นคนดีจิตใจงามงั้นเอาขวานเงินขวานทองนี่ไปเลย
เยดเค
เออฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณมากเลยครับท่านไว้ข้าจะกลับมาอุดหนุนใหม่นะครับท่านนะ
เห็นหมดแล้ว
ที่รักจะพาเขาไปไหนเนี่ยก่อนออกจากบ้านหรือปิดเกาแต้หรือเปล่าเนี่ยฮันเน่หรือว่าจะพาเขามาเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า ว้าวใครมันทำเมียตกลงมาในแอ่งน้ำของข้า
ข้าเองข้าเองข้าเอง
อืมแม่สาวสุด X นี่ใช่เมียของเจ้าหรือเปล่า
นั่นเอ็กซ์สุดของท่านแล้วเหรอ
กูว่าผู้หญิงได้ X สุดแค่นี้แหละสุดความสามารถแล้วเนี่ย
ไม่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 เมียข้าอ้วนกว่านี้เยอะ
มึงบูลลี่เมียมึงเหรอ เฮ้ยนี่มันยุคไหนแล้วมึงนี่แม่งขี้ body shaming ผู้หญิงจังวะศาสตร์มึงคิดว่าเขาเป็นเมียมึงแล้วมึงจะพูดถึงรูปร่างเขายังไงก็ได้เหรอวะ
ก็ขอโทษ
เฮ้ยสั่งสอนเจ้าไปก็เสียเวลากลืนเสลดลงคอ ข้าจะทำหน้าที่ต่อแล้วนะแม่สาวคิมิโนโตะนางนี้ใช่เมียของเจ้าหรือเปล่าล่ะ
ไม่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 ใช่เมียข้าหุ่นเออเออเออเมียข้าหนักเจ็ดสิบสามแต่เธอคนนี้ดูเหมือนคนหนักสี่สิบเจ็ดเองเออไม่ไม่ใช่เมียข้าหรอกท่าน
แล้วนี่เหรอใช่เมียของเจ้าหรือเปล่า
โอ้นี่แหละเมียของข้าเอง
อ้าวเป็นคนดีนี่ถึงปากจะหมาแต่เจ้าก็เป็นคนซื่อสัตย์เพราะฉะนั้น
จะให้สาวๆทั้งหมดนั่นกับข้าใช่ไหมครับ แหลม
เอาเมียของเจ้าคืนไปเลย
เออ
ข้าไปแล้วนะบาย เฮ้ยกลับบ้านไปมึงกับกูต้องมาคุยกันหน่อยละไอ้ผัว
บริเวณบริชนบริขึ้นจุดเรเดดแบบอเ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 อบอเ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 อพ่อหายไปไหนกันหมดบอเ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 อบอเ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 อบอบอเอาไม่โทรศัพท์กู
โอ้ใครมันทำโทรศัพท์ตกลงมาในแอ่งน้ำของข้า
เขาเอง
โอ้โทรศัพท์ของเจ้าใช่โทรศัพท์เงินโทรศัพท์ทองนี้หรือเปล่าล่ะ
ไม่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 
ว้าวแล้วโทรศัพท์เจ้ามันเป็นยังไงล่ะ
มึงอยากรู้จริงเหรอ โทรศัพท์ข้าเป็นแบบนี้ไง เครื่องที่กำลังเปิดเกม Heroes of Crown ตำนานมงกุฎศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสุดยอดเกม ทรี ดี อาร์ พี จี กราฟิกระดับภาพยนตร์ที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนบนมือถือ มีตัวละครสวยๆ หล่อเท่มากกว่า หนึ่งร้อย ตัวที่จะได้มาจากการสุ่มกาชา แถมตัวละครแต่ละตัวมี story ไม่ซ้ำกันด้วยนะ ใครชอบสะสมตัวละครมีฟินแตกแน่นอน หรือถ้ามีตัวซ้ำกันเยอะๆ ก็เอามาผสมปั้นเป็นตัวหลักของเราก็ยังได้ แถมยังมีระบบออนไลน์อย่าง พี วี พี ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง วี เอส หนึ่ง สาม วี เอส สาม Cross Server Ranking หรือจะชวนเพื่อนมาท้าชิงในศึกแห่งศักดิ์ศรี Guild War ก็โคตรเดือด ท่านรีบเอาโทรศัพท์มาให้ข้าเลย เพราะเกมนี้มีแจกของขวัญต่อวันเพียบมาก วันนี้ข้ายังไม่ได้เข้าไปกดรับเลยเนี่ย
โอ้เจ้านี่ช่างขายของ <laughs> เป็นคนที่ซื่อสัตย์มากงั้นข้าจะให้รางวัลโดยการแปะลิงก์โหลดเกมไว้ให้ที่ใต้ description ของคลิปนี้ก็แล้วกันนะ
โหลดเลย Hero of Crown ตำนานมงกุฎศักดิ์สิทธิ์ บริบริบริโชดบริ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 เดด บอเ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 อบอเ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 อบอเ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 อบอเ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 อบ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 อเอบอเอเอบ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 อไอ้เหี้ยพออะไรไอ้สัส